สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะแล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมานี่ค่ะ แกะกล่อง นี่นะคะเป็น Skullpanda X กับ XG นะคะทุกคนนี่ อันนี้คือเป็นของแฟนนะคะ แฟนซื้อมานะคะ ก็เป็น Pop Mart นะคะเนาะแล้วก็ X กับ XG เนาะนี่นะคะ ก็เขาซื้อมา2กล่องนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูกล่องก่อนนะ ก็จะเป็นแบบ กล่องค่อนข้างแบบ สูงอยู่นะคะ นี่แล้วก็เป็นสีขาวเนาะ ขาวเงิน นี่นะคะ นี่ด้านหลัง กล่องสวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ ก็คือแฟนนะชอบวง XG มากนะคะ เขาก็เลยแบบอยากได้ตัวนี้นะคะ เขาก็เลยแบบว่าสั่งมานะคะแต่ว่าราคาเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะว่าเท่าไหร่เนาะ แต่เดี๋ยวจะไปหาราคาให้นะคะว่าในเว็บเนี่ย เขาขึ้นว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อ๋อเขาเขียนว่า Japan Exclusive นะคะ นี่นะคะเป็น Japan Exclusive เนาะ ก็คิดว่าน่าจะมีขายแค่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะทุกคน เขาแบบซีลพลาสติกมานะ แกะก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แกะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะ โอ้ อันนี้เป็นแบบสีเทานะทุกคน ตรงนี้เป็นสีเทาเนาะ ก็คือดึงออกมาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นพวงกุญแจนะคะทุกคน อุ้ยสวยมาก แล้วก็แบบ นุ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องแกะตรงนี้ให้เขาก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการแกะ น้อง Skullpanda ออกมาจากกล่องแล้วนะคะ นี่ ก็จะเป็นตัวสีเทาๆนะคะ น่ารักมากเลยทุกคนเห็นไหมเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ขนนุ่มมากเลยตรงเนี้ย นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบรัสโซมาด้วยนะคะ เห็นว่า XG เห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ เป็นชุดหรือเปล่าเหมือนเป็นหางเลยทุกคน แล้วมันสวยมากเลยอะคือมันเป็นสีเทาเข้มนะคะ เราคิดว่าเขาน่าจะทำตั้งใจทำเป็นสีแบบ เมทัลลิกอะเทาอ่อน เห็นไหมคะ ให้มันแบบ ให้มันเหมือนเป็น หางที่มันเปียกอะอันนี้คิดเองนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่มันเป็นแบบ เป็นคล้ายๆเหมือนสีแบบเมทัลลิกเลยทุกคนสวยมากเนาะ แล้วก็ข้างๆเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ คือตาสวยมากเลยทุกคนตาแบบข้างหนึ่งสีแดงนะคะ แล้วก็ข้างหนึ่งก็ออกจะเทาๆนะ ข้างนี้เป็นสีแดงเนาะ ข้างนี้ก็จะออกเทาๆนะคะ อุ้ยผมสวยมากทุกคนเห็นไหม มันเป็นแบบสีขาวไล่เฉดลงมานะ สวยมากเลยอะทุกคน แล้วก็มีหูด้วยนะคะ นี่ น่ารักจังเลย นี่เป็นหูนะคะ แล้วอันนี้ก็เขียนว่า Skullpanda นะคะ นี่เป็นที่ห้อยเขานะคะ นี่ อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนแล้วก็มีน้ำหนักนะคะทุกคนคือค่อนข้างหนักอยู่นะแล้วตรงตัวล่ะตรงตัวน่าจะเป็นแบบ ก็เป็นชุดดำนะคะเนี่ยเป็นชุดดำเนาะ ตรงนี้เห็นว่า XG นะคะแล้วก็ Skullpanda นะคะทุกคน อุ้ยน่ารักมากเลยอะ นี่อันนี้เขาก็เป็นโซ่เนาะเป็นแบบ โซ่ที่ไว้ พันมากับตัวนะคะเดี๋ยวเราโอเคนี่นะคะคือเขาเหมือนมีแบบเขาเรียกไงเป็นแบบพลาสติกขาวๆทุกคน มาให้ด้วยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่า เขาอาจจะให้เราอะรัดหรือเปล่าเนาะอันนี้คิดเองนะคะคือไม่ให้ตรงตัวโซ่เนี่ยมันห้อยลงไปต่ำกว่านี้นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบหลวมนิดนึงนะคะทุกคนเราก็เลยรัดไว้ดีกว่าเนาะเขาจะได้อยู่ทรงนี้นะคะทุกคนเนาะอุ้ยน่ารักมากทุกคนเห็นไหม หน้าสวยมากเลยนะผมสวยมากเลยเนี่ย แฟนบอกว่าจะเอาไปห้อยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาอาจจะเก็บไว้มั้งเนาะกล่องนี้ก็อาจจะไม่ได้แกะนะคะเพราะว่าก็มันก็เหมือนกันนะคะเขาซื้อมา2อันนะคะทุกคนเนาะแล้วก็เหมือนอันนี้ได้การ์ดมาด้วยนะคะทุกคนเนี่ยมันเป็นการ์ดนะคะเดี๋ยวเราจะลองแกะให้ดูนะ นี่มีการ์ดด้วย Skullpanda นะคะโหเป็นการ์ดแบบ มันเป็นเหมือนปริซึมอะทุกคนเห็นไหมมัน มีอย่างนี้ด้วยแล้วข้างหลังเขียนว่า600คืออะไรคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ นี่เป็นการ์ดของเขานะคะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบเสร็จเนาะที่เขาไปซื้อนะคะเขาเอามาให้นะคะไหนเนี่ยดูสิ Skullpanda Pop Up Shop นะคะชิบูย่าเนาะ ที่ชิบูย่านะคะทุกคนซื้อมาวันที่ 20 นะคะเดือนนี้เนาะตอน1 ทุ่มนะคะมีเวลาบอกด้วยนะอ๋อมันอันละ 4,510 เยนนะคะเนาะน่าจะใช่นะอันนี้เป็นราคาของญี่ปุ่นนะคะทุกคน ก็ เป็นราคานี้เนาะเดี๋ยวเราอาจจะแปลงเป็นค่าเงินไทยให้นะคะว่ามันเท่าไหร่เนาะ Skullpanda นะคะเดี๋ยวเก็บอันนี้ค่ะเนาะอุ้ยเขาให้เป็นซองมาด้วยดีจังเลยอะโอเค ก็ สวยมากเลยนะคะในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็เป็นแบบแค่นี้เลยเนาะแต่เรารู้สึกว่ากล่องเขาดีมากเลยทุกคนกล่องแบบค่อนข้างใหญ่นะคะคือแฟนเขาชอบวงนี้นะคะวง XG นะเขาก็ชอบนะคะวงเกาหลีนะแล้วก็ชอบวงนี้นะคะแล้วก็เป็นแบบแฟนคลับนะคะของวงนี้นะคะนี่ทุกคน คือมันเข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวมากเลยนะทุกคนเพราะว่าใกล้จะเดือนธันวาแล้วนะคะก็เนี่ยใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะเรารู้สึกว่าเนี่ยสีเนี้ยเหมาะกับ ช่วงหน้าหนาวมากเลยนะคะมันเห็นแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนแบบเย็นๆเนาะอากาศเย็นๆเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ที่เขา X กับ XG นะคะเราว่าเขาออกแบบมาได้แบบ สวยนะแล้วก็ดูล้ำๆนะคะเหมือนสาวๆวง XG นะทุกคนเนาะเหมือนที่เราเห็นในวงนี้นะคะเขาก็จะแบบมี MV ที่แบบล้ำๆเนาะที่แบบมันเก๋อะมันเลิศอะเนาะนี่นะคะ เนี่ยเขาก็แบบที่หน้าก็มีการแบบเขาก็วาดที่ตาด้วยนะคะทุกคนเนาะน่ารักเนาะคือมันเห็นแล้วมันแบบ ใช่เลยนี่คือวง XG นะคะคือแบบมันใช่เลยแหละแฟนก็คือชอบมากนะคะคือเขาแบบอยากได้มากนะคะแล้วก็ได้มาแล้วเนาะก็น่าจะแบบถูกใจเขานะคะ เอาไปห้อยที่ต้นคริสต์มาสก็น่าจะสวยนะคือเขาทำออกมาแล้วว่ามันน่ารักตรงที่ว่าเห็นไหมคะเห็นหน้าไหมตาก็สวยนะในตาเขาก็มี detail นะคะเห็นมันเป็นแบบ ในตาก็จะเป็น เหมือนเขาทำ detail ด้านในลูกตาเนาะตาก็กดได้นะทุกคน ก็เหมือนรุ่นก่อนๆนะคะ เนี่ยเราก็แบบหน้าขาวสวยอะเราชอบสีผมมากเลย เรารู้สึกว่ามันสวยอะมันเข้ากับสีเทามากเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ออกแบบมาสวยมากชอบมากนะคะ ทุกคนดูไปดูมานะคะ ตรงช่วงแบบบริเวณเขาเรียกว่าไง ตากับแบบแก้มอะเขาทำเป็นสีแบบชมพูอ่อนเนาะ เนี่ย สีออกส้มๆแดงๆเนาะ ซึ่ง แดงเหมือนตาเราเลยค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาอยู่นะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปทานยาแล้วก็เดี๋ยวจะไปป้ายยานะคะทุกคน ตาแดงเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ก็เป็น Exclusive Japan นะคะทุกคน ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะก็ ลองไปดูนะคะ อาจจะมีขายนะ นี่นะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย